มาถึงคิวของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ปัญหาการและแมทภีรนีย์คงไทยนะครับทั้งคู่นี้ก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับแสดงละครด้วยกันมาแล้วหลายเรื่องครับล่าสุดก็เป็นรักต้องอุ้มนะครับ6 ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเรื่องงานนะครับแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงบอกรักด้วยการคิดถึงกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันเมื่อมีความยากลำบากใจครับ
แม้จะไม่ค่อยเจอกันแต่ตลอด 6 ปีความรักความห่วงใยระหว่างเพื่อนพระเอกเกรทวรินทร์และแมทภีรนีย์ไม่เปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่แมทมีเรื่องไม่สบายใจก็จะนึกถึงเกรทเป็นเพื่อนที่ไว้ใจคอยปรึกษาเรื่องส่วนตัวลำดับต้นๆและทุกครั้งที่คุยกันก็มักจะบอกคิดถึงกันอยู่เสมอเป็นสิ่งที่ทั้งคู่แสดงความรักความห่วงใยที่มีให้กัน
นี่มันเราไม่เคยสัมภาษณ์แบบนี้เนาะเขินเหมือนกันนะ
เออเออเขินเหมือนกัน
เขินเหมือนกันนะเออ แมทก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบ คือสนิทใจที่สุดในวงการคนหนึ่ง
เกินกว่าเพื่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ละ ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกเพราะว่า เป็นคนที่พูดจาแล้วแบบ เข้าขาในความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยเป็นคำพูดของเขา
แมทจะบอก เกตตลอดใช่คำนี้เป็นคำพูดไม่ว่าจะพิมพ์ไลน์ไม่ว่าจะโทรไปแบบก่อนวางก่อนจะ bye bye กันก็จะแบบเธอเป็นคนรักอันดับต้นๆของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ถึงเขาจะมีใครหลายหลายต่อหลายคนอะไรเงี้ยฮะ เงี้ยฮะ
คือเขาเป็นคนที่แบบว่า พึ่งพาได้เป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้คนหนึ่งเลยจริงๆคือ
ขอบคุณครับ
เกตถ้ามีอะไรขอให้โทรหานางแค่แบบนางฮัลโหลมาแล้วก็จะแบบ สบายใจและอะไรอย่างนี้แล้วนางก็จะแบบแมทอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่
ดีใจ
คิดบวกแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีคือเราจะสามารถพึ่งพาเขาได้ในยามคับขัน
ขอบคุณครับ
นอกจากนั้นทั้งคู่ยังเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานช่วยกันติวบทเพื่อพัฒนาฝีมือการแสดงโดยเฉพาะละครเรื่องล่าสุดรักต้องอุ้มที่ทั้งคู่กลับมาแสดงด้วยกันอีกครั้งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แทนความรักความห่วงใยที่มีให้กันค่ะจุฑาทิพย์ ภักดีกุลรายงาน
ความสัมพันธ์ดีๆนี้ต้องรักษากันไว้นะคะ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักต้องอุ้ม ซึ่งกำลังเดินหน้าถ่ายทำกันเป็นวันแรก โดยนอกจากจะมีพระนางมาเข้าฉากแล้ว ในวันนี้ยังมีพระเอกตัวน้อยอย่างน้องเทมาร่วมเข้าฉากด้วย
นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมวันนี้คึกจังอ่ะ แม่เป็นอะไรลูก
เอ๊ะ ดูจากลักษณะการเปล่งเสียงของน้องเทแล้วเต็มมั่นใจว่าอนาคตไกลแน่ๆเลยนะคะเลย คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากน้องเทนั้นมีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูสภาพของกองถ่ายในวันนี้จึงเป็นไปอย่างที่เห็น
น่ารักมาก แบ่งกันโชว์กันไปเลย
เรียกว่า ไม่ได้มีใครสนใจจะถ่ายละครกันเลย ตั้งแต่นักแสดงผู้กำกับลามมาถึงผู้จัด เล่นกับน้องเทเพลินเชีย เอ๊ะ ยังไงเจ้ว่า ยกกองไหมคะแล้วเล่นกับน้องเทให้หนำเลยพรุ่งนี้ค่อยถ่ายต่อ คุณผู้ชมค่ะแต่คนที่ดูจะรักใคร่เอ็นดูน้องเทจนออกนอกหน้านั้นไม่มีใครเกิดผู้หญิงคนนี้แมทภีรนีย์
โชว์กายกรรมโชว์กายกรรมเร็วกายกรรมกายกรรมขานี่เป็นไงกายกรรมโหสุดยอดอ่ะโชว์โชว์โชว์นี่เป็นไงนะเอาหยิบโชว์นี่ สุดยอดงงดิเอ้ย ใช่ จริงแหละนี่จ้ะ ว้า ว้ายน้ำจิ้มหกกระเด็นใส่หน้าหมดเลย อร่อยเลย
และเป็นที่น่ายินดีเพราะน้องเทก็ดูจะรักแมทมากไม่แพ้กันเลย
อยากมีพี่สาว พี่เป็นพี่สาวผมได้ไหมครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อเห็นว่าแมทและน้องเทมีความรักใคร่ผูกพันกันเป็นอย่างมากพระเอกอย่างเกรทวรินทร์ก็อดรนทนไม่ได้ ต้องเข้ามาแสดงตัวให้รู้ว่าเกรทก็รักน้องเทเหมือนกัน
เอาเท้าหนีบเท้าหนีบครับหนีบหนีบ ใช่ เอาโขกหน้าพี่นี่เอาโขกหน้าพี่เอาโขก อ๋อ มาว่ายังไงนะเราอ่ะ พี่ผมว่าเดินได้ระหว่างอยู่ในกองเลยนะ อืม แหม มี
นอนไม่เต็มอิ่ม
นอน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  ไปไหนไปไหนไปพี่แมทพาไปพี่แมทพาไป
แอะ และน้องเทก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่า น้องเทไม่ได้แคร์เกรทเลย
เธอมันน่าคิดกับปูน่าดู ต้องโดนสะกิกละสะกิกละจะรู้เธอมันน่าคิดกับปู